ขอต้อนรับเข้าสู่ไซฟู Smart Farmer นะครับผมเองน้องไซฟุดิน เหร็มอะ ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยหมู่บ้านเขานาหมู่ 8 ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะครับในจุดตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับฐานหลักของหมู่บ้านเขานาชุมชนต้นแบบเรื่องของวิถีพอเพียง ส่วนวันนี้เองนะครับผมเองก็ให้ความรู้ในเรื่องของการจัดการการเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์บลูและก็ African Nightcrawler จุดเริ่มต้นจริงๆตรงนี้ก็คือผมทำจากที่บ้านเองเห็นปัญหาว่าในชุมชนของเรามีขยะที่เป็นอินทรีย์วัตถุเยอะแล้วก็ส่วนใหญ่ชาวบ้านเองเนี่ยก็จะทิ้งเปลือกทุเรียนเปลือกผลไม้เศษผักเศษผลไม้แม้กระทั่งข้าวที่เราเหลือทิ้งเนี่ยส่วนใหญ่ชาวบ้านที่นี่ทิ้งหมดเลยผมก็เลยทำการเก็บข้อมูลสำรวจดูปรากฏว่าในแต่ละครัวเรือนที่ทิ้งเป็นเศษขยะที่เป็นอินทรีย์วัตถุทิ้งไปเนี่ยต่อครัวเรือนเฉลี่ยแล้วเดือนเดือนหนึ่งไม่น้อยกว่า 50 ถึง 100 กิโลซึ่งถือว่าเยอะมากผมก็เลยเห็นจุดตรงนี้ว่าทำยังไงดีทำเป็นฐานเรียนรู้ชุมชนก็ยังไม่มีด้วย ก็เลยตัดสินใจในการทำเป็นฐานเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนขึ้นมาในชุมชนให้เป็นต้นแบบในการจัดการตรงนี้ประโยชน์ของมูลไส้เดือนพอเราใช้ไปนานๆปุ๊บเราจะเห็นแล้วว่าพืชของเรา1โตเร็ว2แข็งแรง3ต้านทานโรคนะอันนี้ก็คือจะเป็นประโยชน์ของมูลไส้เดือนแล้วก็ที่สำคัญเรากินไปบริโภคไปแน่นอนว่าไม่มีผลข้างเคียงไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างอะไรนะฮะอันนี้การเลี้ยงไส้เดือนถ้าเรามีต้นสมมติว่าเราพอดีผมเองมีเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะต้นทุนตรงนี้ผมก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไปถ้าเรามีต้นทุนน้อยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์รายได้เราจะเยอะขึ้นราคาที่ผมตั้งขายอยู่ตอนนี้ใน Shopee กับ Lazada กิโล30 บาทถุงหนึ่ง2กิโล packing มีโลโก้เรียบร้อยในชุมชนจะมีสมาชิกนะฮะของบ้านผมเนี่ยจะมีอยู่20ครัวเรือนก็จะทำแบบลักษณะเดียวกับผมนี่แหละนะฮะเพื่อขยายต่อไปนะฮะแล้วก็เขามาดูงานก็เยอะแล้วก็เขานำไปขยายต่อนะอันนี้ก็คือประโยชน์ของมันให้เราหนึ่งเริ่มต้นจากการเลี้ยงไส้เดือนก่อน พอเราเลี้ยงไส้เดือนเราศึกษาเรียนรู้สักพักหนึ่งเราจะเห็นคุณค่าของมันว่ามันมีประโยชน์กว่าสารเคมีเยอะมีประโยชน์กว่าปุ๋ยเคมีเยอะเพราะว่าหนึ่งเราเลี้ยงง่ายเราไม่ต้องลงทุนเยอะสิ่งที่เรามีในชุมชนสิ่งที่มีเราอยู่ในบ้านในครัวเรือนเป็นวัตถุดิบให้ไส้เดือนได้กินหมดเลยมีมูลวัวของชาวบ้านเขาทิ้งไปเราก็ไปขอเข้ามานะครับพวกนี้เราก็จะประหยัดต้นทุนเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ได้ปุ๊บนะฮะมันก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองในระยะยาวเคมีอาจจะเห็นผลเร็วแต่ระยะยาวมันก็จะเกิดผลเสียแต่ว่าเราใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนเรื่อยๆเรื่อยๆ จะเห็นว่าพืชของเราค่อยๆแข็งแรงค่อยๆเติบโตแล้วยืนอย่างมั่นคงแรกๆอาจจะลดไม่ได้แหละแต่ว่าค่อยๆค่อยๆทำจริงๆแล้วการเลี้ยงไส้เดือนเนี่ยมันจะมีวิธีการเลี้ยงแต่ละสูตรแต่ละภูมิปัญญาเยอะมากแต่ผมพยายามเอาวิธีการเลี้ยงจัดการไส้เดือนที่มันง่ายและเข้ากับวิถีชีวิตของชุมชนวิธีการแรกก็คือมันจะมีอยู่2แบบที่ผมเลี้ยงอยู่ในของผมเองก็คือเลี้ยงแบบ แบบบ่อปูนกับแบบคอนโดนะครับการเลี้ยงคอนโดก็คือเราจะใช้กะละมังขนาดปากกว้างประมาณสักถึง22นิ้วนะฮะโดยประมาณนะฮะแล้วก็เจาะรูด้านล่างประมาณสัก10รูการเลี้ยงแบบคอนโดนี้นะครับมันจะมีขั้นตอนการเลี้ยงง่ายๆนะครับขั้นแรกก็คือว่าเอาขี้วัวแห้งนะอันนี้สำคัญมากเอาขี้วัวมาแช่น้ำไว้3คืนแช่น้ำให้ล้นเลยแล้วก็ถ่ายน้ำออกพอคืนที่3ก็คือน้ำที่เราทิ้งจากที่เราแช่ขี้วัวเราไปรดน้ำต้นไม้ได้พอผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะทีนี้พอเราแช่น้ำไว้3คืนแล้วเนี่ยเราก็เอามูลวัวตรงนั้นมาใส่ในกะละมังที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะฮะทำเป็นคอนโดก็ซ้อนขึ้นมาเป็นชั้นๆขึ้นมาพวกนี้โรงเรือนไม่จำเป็นต้องมีโรงเรือนก็ได้เลี้ยงข้างบ้านที่โรงเรือนตรงไหนก็ได้หลังบ้านหลังรถหลังห้องน้ำหลังห้องครัวก็ได้ขอแค่ว่าให้มีที่ร่มซ้อนขึ้นมาเราก็เอาแม่พันธุ์มาปล่อยกะละมังหนึ่งถ้ากะละมังขนาดประมาณ24นิ้วถึง10กว่านิ้วเนี่ยนะฮะก็ใช้กะละมังละ1กำมือก็พอแล้วนะฮะเราจะทิ้งไว้ประมาณ1เดือนระหว่างนี้เราก็ต้องรดน้ำวันละนิดวันละหน่อยนะฮะรดจากชั้นบนลงมานะฮะนี่ก็คือการรดน้ำครั้งเดียวไม่ต้องรดเยอะๆวันละครั้งมันก็จะไหลลงมาเองนะฮะตามอัตโนมัติแต่ระหว่างคอนโดเนี่ยก็จะมีไม้กั้นอยู่ไม่ให้มันติดกันเพราะว่าถ้าติดกันปุ๊บน้ำมันจะไม่ไหลระหว่างนี้ถ้าสมมติว่าเรามีเศษผักเศษผลไม้เศษข้าวบูดกระดาษลังเศษยงเศษหญ้าเราเติมได้เลยไอ้พวกนี้ไม่จำเป็นว่าเราต้องไปย่อยไม่จำเป็นผมใช้หลักการคือทำอะไรก็ได้ที่มันง่ายๆกับชาวบ้านแล้วก็ไม่ประมาณไม่เกิน 1-2 เดือนเราก็พยายามสังเกตดูว่าเขาย่อยหมดหรือยังถ้าเขาย่อยหมดแล้วเนี่ยนะฮะเราก็เปลี่ยนกะละมังการเปลี่ยนกะละมังก็คือเราต้องมีเครื่องร่อนนะใช้ตาข่ายประมาณสัก 4-5 มิลร่อนเหมือนที่เราทำให้ตัวอย่างดูว่าเราหมุนนะฮะให้ไส้เดือนมาอยู่ข้างในตัวมูลไส้เดือนก็จะตกลงมาข้างล่างอันนี้ก็คือการวิธีการเก็บทีนี้การเก็บเนี่ยนะฮะเราจะไปใช้ประโยชน์เลยก็ได้หรือว่าเราจะพักไว้ก่อนก็ได้นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแล้วแต่เราแต่ถ้าใช้เลยก็จะมีจุลินทรีย์200 กว่าชนิดในมูลไส้เดือนมันจะมีธาตุนะครบถ้วนทั้งธาตุหลักธาตุรองคือเพื่อสามารถนำไปใช้ได้เลยไม่ต้องผ่านกระบวนการอะไรทั้งสิ้นแล้วนะฮะถ้าสมมติพี่น้องสนใจนะฮะอยากจะมาเรียนรู้ที่นี่นะครับก็จะมีฐานเรียนรู้อีกเยอะแยะนะฮะมากมายเบอร์โทรก็คือ 0801887239 หรือติดต่อทางเพจเขานาโมเดลนะก็จะเป็นเพจของหมู่บ้านนะฮะอีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นเพจส่วนตัวก็คือไซฟุดดินอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งซึ่งติดต่อหลักๆจริงๆก็จะเป็นเบอร์โทรมากกว่านะฮะอันนี้ก็หรือไม่ก็ติดต่อผ่านสำนักงานกรมพัฒนาชุมชนเกษตรอำเภอนาทวีนะฮะติดต่อได้เพราะว่าข้อมูลตรงนี้เราก็จะลิงก์อยู่ในระบบของกรมพัฒนาชุมชนอยู่แล้วนะฮะ